ก็มาต่องาน มาต่องานกันนิดนึงนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงฝนตกนิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นเพราะว่า <laughs> ช่วงที่กำลังแคปก็ฝนตกครับ เย็นสบายดีนะครับ อันนี้จะเป็นเคสงานที่ ต่อเนื่องจาก ตัวที่ผมแจ้งงานไปนะ เป็น ASUS เอ็กซ์ ห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็ เป็นบอร์ดที่เป็น ตัว ซ็อกเก็ตหักชำรุด นี่ ขออนุญาต หลบก่อนกล้องนี้หลบก่อน ซ็อกเก็ตมันจะชำรุดนิดนึงอ่าชำรุด ต้องบอกว่าไม่นิดติเพราะว่าชำรุดจำเป็นต้อง จะต้องเปลี่ยนใหม่เลย นะครับ ก็เลยก็เลยเหมือนว่า จะมาลองทำให้ดูกันว่ามันทำอย่างไรนะครับ แล้วก็หาซ็อกเก็ตแบบไหนอะไรมาใส่นะครับ ก็ผมได้ลองหาซ็อกเก็ตแล้วเบื้องต้นนะครับ ก็ได้ซ็อกเก็ตที่ เป็นชิ้นเดียวกันกับ <coughs> ของ ตัวจอ นะครับ เทียบ pin แล้วใส่ได้ นี่สายแพรใหม่เลยนะที่เอามาใส่ เดี๋ยวเราลองก่อน เดี๋ยวเราลองก่อนว่ามัน ตรง pin กันไหม ก็ลองพินก่อนก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าเสียบ เสียบพิน โอเคใส่ได้ครับปกติก็ใช้ได้เดี๋ยวเราจะใช้ซ็อกเก็ตตัวนี้เลย นะครับ มาใส่ แทนในตำแหน่ง ของตัว ที่เราถอดออกเปลี่ยนไป ถอดที่เตรียมจะเปลี่ยนแล้วกันนะจะเป็นตำแหน่งของ ตัวสี่สิบพินนี้ นะ โอเคก็เดี๋ยวมา ลุยกันเลยดีกว่า นะครับ ลุยกันเลยดีกว่า ตอนที่ผมเอาซ็อกเก็ตออกนะก็ ไม่รู้ว่าผมถ่ายไปหรือเปล่านะ ในตอนที่ แจงงาน นะครับ ก็ไม่ถ่ายไปก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าคนใช้รุ่นนี้หรือช่างรุ่นนี้ ก็จะเห็นเลยว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบ เหมือนโครงสร้างมัน ใช้พอร์ตตัว สี่สิบ pin มันชอบหักพอร์ตแบบนี้ เปลี่ยนจอกันก็ระวังกันนิดนึงครับ ชำรุดมามันก็ หาพอร์ตยากหน่อย ผมก็กว่าจะหาพอร์ตที่ เข้ากันกับตัวบอร์ดนี้ได้ก็ หลายวันอยู่ อันนี้ใส่ โอเคก็ลุยต่อ เราก็ต้องจัดการในส่วนของซ็อกเก็ตนี้ ตรงที่ พวก pin ตะกั่ว ต้องให้เอี่ยมก่อนครับ เพื่อที่จะวางของใหม่ลงมามัน จะได้ วางได้ง่าย จัดการในซ็อกเก็ตนี้รอก่อน ในช่องที่จะวางซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ เราต้องจัดการรอไอจัดการพวกตะกั่วให้เกลี้ยง โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย อ่า ก็เดี๋ยว เรามารื้อพอร์ตตัวนี้กัน หรือพอร์ตเจ้าพอร์ตไอ้ตัว ที่เป็น <coughs> ตัวนี้ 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 อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตอนนี้เราจะเอาพอร์ตตัวนี้ออกมันจะจะต้องมี ต้องใช้ลมร้อน ใช้ลมร้อนนิดหนึ่ง เราลองตั้งท่ากัน อย่างนี้เนาะ แล้วก็ เป่าเฉพาะอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งซ็อกเก็ต แล้วก็ เป่าจนมันหลุดออกมาเลยนะครับ ลองดูดิวิธีนี้จะได้ไหม เราลองวิธีนี้ได้ไหม ขอดู อ๋อ เราจะใช้ความร้อนจากฝั่งเดียวคือฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งซ็อกเก็ตครับ ตรงข้ามกับปินครับก็ให้ หลุดออกมาเลยครับ หลุดยากจัง ฝั่งนี้หลุดแล้วนะ เออใช้ไม่ได้ หลุดครับถ้าเป็นสภาพนี้ไม่ได้เลย สภาพนี้ไม่ได้เพราะว่ามันหัก ใช้ไม่ได้ครับก็ หาใหม่ หาใหม่พินมันหลุด หาใหม่ครับ อืม ก็ ทิ้งไป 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 เอาใหม่ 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 ต้องไม่ดึงลงนะ ต้องดึงส่วนทางขึ้น เพราะถ้าดึงลงปุ๊บมันจะหลุดออกจากซ็อกเก็ต อ่า อ่า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ต้องยกขึ้น เย้ ได้แล้ว โอ้ย อยากกิน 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 อยากกินจังเลย เสีย เสียไปครับ ก็ได้อันนี้มา เราก็จะมาวางในซ็อกเก็ต ตำแหน่งของซ็อกเก็ตตัวนี้ ลองดูว่ามันพอดีกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าพอดีกันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้พอดีกันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันพอดีไหมนะ ถ้าเคี่ยว ถ้ามันตรงซ็อกเก็ตมันอยู่แล้ว สี่สิบ ปินก็น่าจะพอดีกันอยู่แล้ว โอเคครับ พอดีกันเลย เป๊ะ นี่เราก็ลอกกันเลยดีกว่า มา ลุย ลุยบัตรกรีกันดีกว่า จะตรงนี้ประมาณ โอเค ตามส่วนนี้ ตามส่วนนี้กัน ติดไหม ติดไหมติดไหมติดอยู่เนาะ โอเค ตามส่วนนี้แล้วก็แต้มอีกฝั่งหนึ่งโอ้นี่แทบจะกึ่งกลางกันเลยนะ สบายเราละ แทบจะกึ่งกลางเลยสบายเราแล้วครับ เอ้ยเอียงได้ไง อ๋อ คือมันไม่ใช่ซ็อกเก็ตเดิมเขาครับ มันเลย มันเลยกดลงไปแบบให้กดแบบ แนบๆไม่ได้ครับผมอาจจะต้องยกรอยนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆทำ เดี๋ยวเราบัดกีฝั่งนี้แล้วเพื่อจัดศูนย์กลาง กีไปกัน บัดกีเยอะๆไปก่อน แล้วก็จัดศูนย์กลาง ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป โอเค เอียงนิดหน่อย เอียงนิดหน่อยก็ใช้ได้ครับไม่ไม่ไม่ถือว่าจะต้องแบบว่าตรงเป๊ะ เอียงนิดหน่อยครับเอียงนิดหน่อย โอเค ก็ เดี๋ยวเราใส่ฟักแล้วก็ไล่บัดกีเลย เทฟักใส่ อันนี้ฮะเท อย่างนี้ เทฟักใส่อย่างนี้เลยครับ ก็ไล่ตะกั่ว ไล่ตะกั่ว รู้สึกว่า ฝานี้ไม่ต้องกดลงมานะครับ โอเค สวยงามสวยงามครับ ทำไมหัวแรงร้อนจังเลย มีตรงนี้ต้องต่อลาย ต้องไปเติมตะกรัวหน่อย ต่อสายไฟนิดนึง เดี๋ยว ต้องโยงสายไฟออก โยงสายไฟออกจาก ขามาต่อกับลาย เดี๋ยวหาปลายสายไฟ เศษสายไฟสักหน่อย เออเศษสายไฟ เอาทับข้างบนไว้ครับ ไม่ อย่าไปสอดใต้ล่าง ทับข้างบนไว้จะดีกว่า ก็ เอ่อ หลุดหลุดง่ายเกิน หลุดง่ายเกินครับ อ๋อ <laughs> โอเค ลากแบบนี้ก็ได้ครับ ง่ายดี อ่าโอเค โอเคครับ ถ้าอย่างเงี้ยได้เลย ก็โอเคเลยครับ ก็เดี๋ยวเราลองกันนะครับ แต่ว่าเช็คอีกสักนิดนึงก็โอเคแล้ว เดี๋ยวได้ลองกัน โอเค เดี๋ยวเราลองกัน เช็ค เช็ค เช็คขา เช็คขา อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวไปประกอบลองนะครับ ต่อเลยครับครับ เดี๋ยว จัดการพื้นที่นิดนึง ตรงนี้ ใส่ ใส่ เอาฝั่ง สายแพร นี่ก่อน โอเค ครับ ตามนี้ตามนี้ เราก็ใส่ นี่เป็นสายแพรใหม่เลย ระวังมันช็อตนิดหนึ่งเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นโลหะก็เราต้องวางระวังมันหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะเสียบดู นี่ปรับ เป็นสิบเก้าโวลต์แล้ว เออ ขอ ใส่ลง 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 มาลุยกันต่อเดี๋ยวผมจะอัด ให้เสร็จนะครับพอดีไอ้ตัวสายต่อตัวนี้ไม่มีเดี๋ยวใช้วิธีการ คีบเอาแล้วกัน สายต่อหาไม่เจอครับหัวต่อมันหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ใช้เทคนิคการคีบเอาไม่ยาก โอเคตั้งสิบเก้าเรียบร้อยก็คีบเลยนะครับ ออนแล้วโหไม่ ซ็อกเก็ตไหม้ ภาพไม่ออก ใส่แค่ ถูกหรือเปล่า เมื่อกี้ที่ผมเห็นมีกลิ่นมีควันขึ้นเลยนะ ไม่ได้เลยก็ ซ็อกเก็ตมันไหม้ผมใส่ไปรอบสองก็ไหม้อยู่แล้วนะเนี่ย ขาด อืม ไม่ แสดงว่าตัวนี้ลงกาว ลงกาวหรือเปล่า สายแพร สายแพรไม่ดีหรือเปล่า นี่ค่าโอห์ม โอเค อาจจะต้องได้เปลี่ยนตัว อาร์ ที ดี ต้องได้เปลี่ยนตัว อาร์ ที ดี ตัวนี้ด้วยนะครับ อาร์ ที ดี อาร์ ที ดี สองหนึ่งสามสอง เอ็น วัดดูที่ว่าช็อตไหม ช็อต นี่ขาดนะ L ขาด นี่ขาดอะเดี๋ยวให้ชัดอะ โอเค อันนี้มันช็อตอยู่ แสดงว่าตัว ไอ ซี มันช็อตอยู่ โอเค ต้องได้เปลี่ยน ผมกลัวพอร์ตมันไหม้มากเลย เสียดาย แต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้นี้ได้ นี่ไหม้แล้วนี่ ก็อาจจะต้องได้เปลี่ยนรอบสอง หรือไม่อาจจะได้โมสายแพรมามากกว่า เดี๋ยวลอง ลองยก ไอ ซี ตัวนี้ออก แล้วก็ วัดค่าโอห์มนั้นดูนะครับ ค่าโอห์มมันต่ำเกินไป เดี๋ยวซ็อกเก็ตอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการอาจจะเสียบเข้าไป แล้วก็อาจจะใช้วิธีการตัดสายแพรเส้นนั้นแล้วก็บัดกรีก็ได้ หรือถ้าผมหาซ็อกเก็ตเปลี่ยนได้อีกรอบผมก็จะเปลี่ยนให้ครับ ซ็อกเก็ตมันก็ ซ็อกเก็ตมันต้องได้รื้อมาจากพวกจอครับ จอบางตัวที่มันเป็นซ็อกเก็ต แนวเดียวกันแล้วใส่ได้เนี่ย มันก็จะมีจอไม่ไม่กี่รุ่น ไม่กี่ รุ่นที่นั่น เดี๋ยวผมจะยกออกแล้ววัดค่าโอห์มก่อนครับ ถ้าค่าโอห์มมันหายก็ คงต้องได้เปลี่ยน วัดตรงนี้ โอเคครับ ก็ชัดเจนว่าช็อตครับ ตัว ไอ ซี ช็อต โอเค ก็ยังไม่เสร็จอยู่ดีนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะปั๊มเจ้าบอร์ดนี้ให้เสร็จนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ เลยทำเคสอื่นต่อไปในการลง Channel ก็โอเคไม่เป็นไรครับก็ทำไปเรื่อยๆ ทำเป็น อี พี พี อี พี ไปแล้วกันเนาะ ส่วน อี พี นี้ก็ ใส่ซ็อกเก็ตแล้ว ก็ ไอ ซี ยังช็อตนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบเท่านี้ครับ ไว้เจอ อี พี หน้าขอบคุณนะครับ สำหรับ ผู้ที่ตามรับชมติดตามช่องผมอยู่นะครับ ผมอาจจะทำคอนเทนต์ที่ไม่ค่อยตรง คอนเซ็ปต์อะไรมากมาย แต่ก็เน้นเทคนิคช่างให้ดูแล้วกันเนาะ ให้รู้ว่าผมยังทำงานแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้นะครับ ขอขอบคุณนะ ขอขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามกันมาโดยตลอดครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ